คัมภีร์วิถีเซียน ภาคแดนเซียน ตอนที่ 69 การเปลี่ยนแปลงของพระจันทร์สีเงิน วานรยักษ์ขนทองใช้สองมือทุบหน้าอกของตนเองอย่างแรง กลิ่นอายดุร้ายบ้าคลั่งขุมหนึ่งระเบิดออกมาในทันที เขตอาคมใหญ่เมฆเหลืองที่อยู่ใกล้เอื้อมเกิดการบิดผันม้วนตัวอย่างรุนแรงตามไปด้วย ในห้องโถงใหญ่ของยอดเขาจิงเทียนเมื่อมองผ่านม่านแสงเมฆเหลือง ทุกผู้คนในอารามจิ้งหยวนรวมถึงนักประกาศซอดทอดสอนต่างตกตะลึงเมื่อเห็นวานรยักษ์ท่าทางดุร้ายน่าสะพรึงกลัวเช่นนี้ด้วยตาของตนเอง บนหน้าผากของนักพรตเหอซานปรากฏคราบเหงื่อบางๆผุดซึมออกมา สองมือชี้ไปยังเสาหยกที่อยู่รายรอบ ท่วงทำนองในการร่ายเวทเปลี่ยนเป็นกระชั้นถี่เร็วมากยิ่งขึ้น พื้นผิวของเสาหยกทั้งหมดเปล่งแสงสีเหลืองออกมาอย่างหนาแน่น ม่านแสงสีเหลืองด้านนอกยอดเขาเกกหนาขึ้นอีกชั้นหนึ่งกลายเป็นม่านแสงที่แข็งแรงแน่นหนามากยิ่งขึ้น วานรยักษ์ขนทองเงยศีรษะส่งเสียงร้องคำรามยาวออกมา จากนั้นจึงเหวี่ยงกำปั้นปุกปุยชกลงไปที่ม่านแสงเบื้องหน้า แสงสีทองพร่างพรายประตูออกมาจากกำปั้นยักษ์ ทุกหมัดที่กำปั้นวาดผ่านอากาศล้วนแฝงไว้ด้วยพลังนับหมื่นจิน ก่อให้เกิดพายุหมัดสีทองพุ่งโจมตีม่านแสงสีเหลืองอย่างดุร้ายน่ากลัว ได้ยินเสียงดังจนพื้นดินสั่นสะเทือน ทันใดนั้นประกายแสงเหลืองทองสองสีระเบิดออกมาราวกับดวงตะวันส่องแสงร้อนแรงสองดวง หนึ่งทอง หนึ่งเหลือง ทั้งสองกำลังปะทะหั่นกันอย่างรุนแรง ประกายแสงเจิดจ้าจนผู้คนไม่กล้าจ้องมองโดยตรง พื้นผิวของม่านแสงสั่นสะท้านอย่างรุนแรง ตรงพื้นที่ที่โดนชกนั้นยุบเว้าลึกลงไปพร้อมกับได้ยินเสียงแตกหักฉีกขาดดังออกมา ทั่วทั้งม่านแสงปรากฏรอยแตกร้าวราวกับใยแมงมุมตรงจุดที่ถูกชกจากนั้นจึงแผ่ขยายกระจายออกไปยังบริเวณโดยรอบอย่างรวดเร็ว ในห้องโถงใหญ่ของยอดเขาจิงเทียน แท่นหยกสามชั้นและเสาหยกทั้งหมดโดยรอบเกิดการสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงน่ากลัว ประกายแสงของแท่นหยกสั่นไหวอย่างรุนแรง แม้แต่ขั้นบันไดยังปรากฏรอยแตกร้าวออกมาบางส่วน ผู้บำเพ็ญเซียนระดับผสานอินทรีย์ทั้งหมดที่อยู่โดยรอบรู้สึกเพียงว่าจุดตันเถียนของตนเองสั่นสะท้านอย่างรุนแรงเช่นเดียวกับแท่นหยก ทั้งหมดต่างอ้าปากกระอักโลหิตออกมาไม่อาจรักษาความสงบเยือกเย็นบนใบหน้าไว้ได้อีกต่อไป เขตอาคมเทียนขุยตอกพสุธาที่ปกคลุมยอดเขาจิงเทียนนี้ถูกสร้างขึ้นมาไม่รู้ว่ากี่ปีมาแล้ว โดยปรมาจารย์ที่เชี่ยวชาญด้านวงเวทเขตอาคมหลายคนของอารามภายใต้การชี้แนะของปรมาจารย์จิ้งหนิง ใช้เวลาก่อสร้างไปทั้งหมด100 ปี คาดไม่ถึงว่าเมื่อครู่นี้เกือบจะถูกคนใช้กำปั้นทุบทำลายลงไปในพริบตาเดียว ร่างของนักพรตเหอซานส่ายไหวโอนเอ็นคราหนึ่ง ใบหน้าบิดเบี้ยวเล็กน้อย ทุกคนตั้งสติให้มั่น หลังแววตื่นตระหนกในดวงตาว่าผ่านไปนักพรตเหอซานจึงกัดฟันอ้าปากพ่นแก่นโลหิตกลุ่มหนึ่งออกมาแก่นโลหิตนั้นแปรสภาพเป็นเมฆโลหิตหลอมรวมเข้าไปในเสาหยกที่อยู่ใกล้เคียงในเวลาเดียวกันสองมือก็ร่ายเวทอย่างรวดเร็วพลังปราณในร่างพรั่งพรูเข้าสู่แท่นหยก เมื่อเห็นฉากนี้ผู้บำเพ็ญเซียนผสานอินทรีย์ที่อยู่โดยรอบต่างก็ปฏิบัติตามทันที ทันใดนั้นแท่งแสงใหญ่ยักษ์หลายสิบแท่งในเขตอาคมพลันเปล่งแสงสว่างขึ้นเผยให้เห็นเมฆเหลืองที่ก่อตัวหนาเป็นชั้นๆรอยแตกร้าวที่เกิดจากฝีมือของวานรยักษ์ขนทองเริ่มฟื้นคืนสภาพเดิมอย่างรวดเร็ว วานรยักษ์ขนทองแค่นเสียงคำระยมราชามออกมาในขณะที่แขนอีกข้างพลันเปล่งแสงสีทองเจิดจ้าขึ้นเช่นเดียวกัน จากนั้นจึงใช้สองแขนกระหน่ำชกลงไปบนม่านแสงอย่างดุเดือด บูม กำปั้นสีทองขนาดมหึมาระดมชกลงไปยังตำแหน่งเดียวกันกับก่อนหน้านี้คลื่นพลังสีทองแผ่รัศมีเป็นวงลอยขึ้นมาจากกำปั้นทั้งยังแผ่กระจายออกไปรอบด้านอย่างรุนแรงราวกับพายุโหมกระหน่ำที่สามารถกลืนกินทุกสิ่งทุกอย่างเข้าไปได้ เขตอาคมสั่นกระเพื่อมอย่างรุนแรงพื้นผิวของเมฆสีเหลืองปะทุพลุ่งพล่านแท่งแสงสีเหลืองเหล่านั้นต่างปะทุคลื่นพลังปั่นป่วนผันผวนแผ่กระจายออกไปรอบบริเวณ รอยยุบเว้าจมลึกบนม่านแสงอาคมพลันเพิ่มขึ้นเป็น2 เท่ารอยแตกร้าวแผ่ขยายกระจายตัวออกไปโดยรอบอีกครั้งทั้งยังยิ่งมายิ่งลึกมากขึ้นเรื่อยๆในที่สุดก็มีเสียงปังดังออกมาเขตอาคมทั้งหมดพังทลายแตกสลายเป็นเสี่ยงๆไปอย่างสมบูรณ์ ในห้องโถงใหญ่ของยอดเขาจิงเทียนเองก็เกิดการสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงเช่นกันได้ยินเสียงแครกดังขึ้นบนแท่นหยก3ชั้นพร้อมกับมีรอยแตกร้าวขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นแบ่งแยกแท่นหยกทั้งแท่นแตกออกเป็น2ส่วน พื้นของห้องโถงก็แตกแยกออกเป็นเสี่ยงๆเช่นเดียวกันมีรอยแตกร้าวขนาดใหญ่ 7-8 รอยปรากฏขึ้น ในเวลานี้ผู้บำเพ็ญเซียนระดับผสานอินทรีย์ทั้งหมดร่างสั่นไหวส่ายโอนเอ็นไปมาราวกับกำลังร่อนกลับอยู่ก็ไม่ปานจากนั้นทั้งหมดพลันร่วงหล่นลงมาจากแท่นหยกอย่างเสียการควบคุมแต่ละคนอ้าปากกระอักโลหิตออกมาหลายคำพลังปราณในร่างเหือดหายลดลงไปอย่างรวดเร็ว นักพรตเหอซานเองก็มีสีหน้าซีดขาวพลางรีบลุกขึ้นยืนในทันที ในขณะที่นักพรตเหอซานกำลังคิดจะทำอันใดต่อไปพลันมีเสียงดังโครมครามเกิดขึ้นรอยแตกร้าวมากมายนับไม่ถ้วนพลันปรากฏขึ้นบนหลังคาของห้องโถงใหญ่ที่ได้รับการเสริมความแข็งแกร่งจากเขตอาคามอต้องห้าม จากนั้นก็แตกกระจายเป็นเสี่ยงๆพังทลายลงมา เงากำปั้นสีทองขนาดเท่าบ้านสายหนึ่งตกลงมาจากท้องฟ้าพุ่งลงไปที่ศีรษะของนักพรตเหอซานอย่างโหดเหี้ยม ได้ยินเสียงดังวิงวิงสั่นสะเทือนเลื่อนลั่น นักพรตเหอซานพลิกมือขว้างแส้ปัดสีเงินอันหนึ่งออกไปเส้นไหมสีเงินมากมายนับไม่ถ้วนพุ่งออกมา นักพรตเหอซานโบกมือไร้เวทคราหนึ่งทันใดนั้นเส้นไหมสีเงินทั่วท้องฟ้าพลันหลอมรวมเข้าด้วยกันกลายเป็นร่างจำแลงกิเลนสีเงินตัวหนึ่งพุ่งเข้าปะทะกับเงากำปั้นสีทองจนเกิดเสียงดังสนั่นสั่นสะเทือนไปทั่วท้องฟ้าประกายแสงสีทองและสีเงินสองสีผสานเป็นเนื้อเดียวกันก่อเกิดเป็นพายุรุนแรงโหมกระหน่ำพุ่งทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าส่งเสียงดังอึกทึกกึกก้องไปทั่วบริเวณ ห้องโถงใหญ่ทั้งห้องพลันพังทลายแหลกสลายไปอย่างสมบูรณ์ผู้บำเพ็ญเซียนระดับผสานอินทรีย์หลีหานั้นต่างถูกกระแสคลื่นพายุกวาดซัดออกไปจนล้มระเนระนาดเช่นกัน โชคดีที่ทั้งหมดล้วนมีปฏิกิริยาตอบสนองที่รวดเร็วอย่างยิ่งแต่ละคนต่างเสียสละอาวุธวิเศษทุกอย่างของตนเองออกมาอย่างไม่นึกเสียดายเพื่อปกป้องร่างกายทุกส่วนของตนเองเอาไว้จึงทำให้ไม่ได้รับบาดเจ็บมากเกินไป เงาร่างอบอ้วนร่างหนึ่งเดินโซซัสโซเซออกมาหลังจากพายุพัดผ่านไปนั่นคือนักพรตเหอชานในมือถือแส้ปัดครึ่งท่อนอันหนึ่งร่องรอยแห่งความหวาดหวั่นพรั่นพรึงฉายชัดอยู่ในส่วนลึกของดวงตาพลางร้องตะโกนออกมาอย่างร้อนรน สหายนักพรตหารช้าก่อน คำพูดยังไม่ทันเอ่ยจบประโยคเงาร่างสีทองก็สว่างวาบขึ้นร่างอันใหญ่โตของวานรยักษ์ขนทองปรากฏขึ้นที่เบื้องหน้านักพรตเหอซานราวกับภูตผีฝ่ามือยักษ์สีทองขนาดเท่าบ้านตบฟาดลงมา ฝ่ามือยักษ์ดูเหมือนเชื่องช้าไม่รวดเร็วเท่าใดแต่พลังมหาศาลหน้าพรั่นพรึงขุมหนึ่งที่สามารถบดขยี้ความว่างเปล่าทั้งหมดกลับจู่โจมมาถึงแล้วมวลอากาศว่างเปล่าพลันระเบิดเสียงดังลั่นออกมาราวกับลูกกระสุนปืนใหญ่ นักพรตเหอชานตื่นตระหนกอย่างใหญ่หลวงพลันอ้าปากกว้างพ่นดวงแสงสีขาวดวงหนึ่งออกมากลับเป็นแท่นหมึกโบราณสีดำอันหนึ่ง พื้นผิวของแท่นหมึกนี้มีประกายแสงแวววาวไหลลวนอยู่จางๆมองแวบเดียวก็รู้ว่าน่าจะเป็นอาวุธที่แข็งแกร่งชิ้นหนึ่งไม่ใช่สมบัติระดับต่ำแท่นหมึกโบราณหมุนวนอยู่รอบหนึ่งจากนั้นจึงขยายใหญ่ขึ้นท่ามกลางกระแสลมอัครเวทนับไม่ถ้วนปรากฏออกมาพร้อมกับลำแสงสีดำใหญ่หนาสายหนึ่งที่พุ่งออกมาจากแท่นหมึกในเวลาเดียวกันเข้าต้านทานฝ่ามือยักษ์สีทองนั้นไว้อย่างเต็มกำลัง ร่างของนักพรตเหอซานฉวยโอกาสพุ่งถอยหลังหลบหนีจากไปยังที่ห่างไกลอย่างรวดเร็วในเวลาเดียวกันประกายแสงสีขาวพลันสว่างวาบขึ้นในมือของนักพรตเหอซานรูอี้หยกขาวชิ้นหนึ่งพลันปรากฏขึ้นมา วานรยักษ์ขนทองคำรามเสียงต่ำนิ้วทั้งห้าของฝ่ามือที่ค้ำยันกับลำแสงสีดำไว้เหยียดกางออกลวดลายวิญญาณสีทองปรากฏขึ้นบนฝ่ามือ ชั่วพริบตาพลังขุมหนึ่งที่แข็งแกร่งมากกว่าก่อนหน้านี้ 2-3 เท่าพลันประตูออกมาจากฝ่ามือยักษ์บดขยี้ลำแสงสีดำได้อย่างง่ายดายจากนั้นจึงเอื้อมมือไปคว้าจับแท่นหมึกโบราณนั้นแล้วออกแรงบีบลงไปอย่างแรง แท่นหมึกโบราณถูกทำลายตามแรงบีบจนระเบิดออกมาเสียงดังปังจากนั้นร่างของวานรยักษ์พลันพร่าเลือนวูบหนึ่งแล้วไปปรากฏกายยอขึ้นที่ด้านหลังของนักพรตเหอซานในจุดที่อยู่ไม่ไกลนักอย่างแปลกประหลาดพลางยื่นมือที่มีขนทองข้างหนึ่งชกไปข้างหน้าราวสายฟ้าลวดลายวิญญาณสีทองบนมือพลันเปล่งแสงเจิดจ้าคลื่นพลังปราณสีทองขุมหนึ่งแผ่พุ่งออกไปเบื้องหน้า นักพรตเหอซานพลันหันร่างกลับมาพลางโบกมือคราหนึ่งอย่างเด็ดเดี่ยวประกายแสงสีขาวสว่างวาบขึ้นรูอี้หยกขาวถูกโยนขึ้นไปประกายแสงสีแดงสีเหลืองและสีน้ำเงินบนพื้นผิวรูอี้ไหลวนลงมาตามลำดับจากนั้นเพลิงวิญญาณสามสีพลันปะทุขึ้นจากนั้นจึงก่อตัวควบแน่นกลางอากาศกลายเป็นวิหกเพลิงเฟิ่งหวงสามสีตัวหนึ่งที่มีขนาด10 กว่าจั้งในชั่วพริบตา วิหกเพลิงเฟิ่งหวงพุ่งเข้าหาหมัดของวานรยักษ์ที่เหวี่ยงออกมาในทันทีประกายแสงสามสีเจิดจ้าพร่างพราวหาใดเทียบได้พวยพุ่งพุ่งขึ้นบนร่างของวิหกเพลิงเฟิ่งหวงทีละสีส่องแสงสว่างเจิดจ้าไปทั่วท้องฟ้าทุกสิ่งที่อยู่รอบด้านล้วนถูกประกายแสงเหล่านี้บดบังไปอย่างสิ้นเชิง บูมเสียงสนั่นหวั่นไหวจนฟ้าดินสั่นสะเทือนดังขึ้นกลางอากาศชั่วพริบตาก็ดังสะท้อนกึกก้องไปทั่วทั้งอารามจิ้งหยวนศิษย์ฝ่ายในที่สวมใส่ชุดนักพรตทั้งหมดต่างพุ่งทะยานออกมาจากตำหนักอาคารต่างๆทีละคนด้วยความตื่นตระหนกตกใจจนใบหน้าซีดขาว ท่ามกลางความโกลาหลวุ่นวายศิษย์ทั้งหมดล้วนมองไปยังทิศทางอันเป็นที่ตั้งของยอดเขาจิงเทียนที่อยู่ไกลออกไปด้วยสีหน้าที่แตกต่างกัน ในขณะนี้ฟากฟ้าทั้งหมดถูกแบ่งออกเป็นสองส่วนฟากหนึ่งเป็นประกายแสงสีทองอีกฟากหนึ่งเป็นประกายแสงสีแดงเหลืองและน้ำเงินสามสีต่างฝ่ายต่างโรมรันพันตูกันอย่างดุเดือดส่งเสียงกัมปนาทกึกก้องอย่างต่อเนื่องราวกับเสียงฟ้าร้อง พื้นดินในรัศมีพันลี้รอบยอดเขาจิงเทียนล้วนสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงน่ากลัวอย่างยิ่ง อีกทั้งยังมีพายุสลาตันลูกใหญ่ที่พุ่งทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าราวกับพุ่งขึ้นไปจนถึงสวรรค์และแผ่กระจายออกไปยังบริเวณโดยรอบ ต้นไม้ทั้งหมดที่อยู่ใกล้กับยอดเขาจิงเทียนถูกถอนรากถอนโคนก้อนศิลาบางก้อนก็ถูกกระแสพายุพัดเหวี่ยงออกไปพื้นดินแทบจะถูกลอกร่อนออกเป็นชั้นๆทั้งยังถูกทำลายจนแตกสลายเป็นเสี่ยงๆการเผชิญหน้าระหว่างขุมพลังอันน่าสะพรึงกลัวทั้งสองกินเวลาเพียงไม่กี่ลมหายใจ จากนั้นประกายแสงสีทองก็เป็นฝ่ายครอบงำประกายแสงสามสีอีกฝ่ายหนึ่งอย่างรวดเร็วทุบทำลายจนแหลกสลายเป็นเสี่ยงๆราวกับต้องการทำลายล้างให้สูญสิ้นไปอย่างสมบูรณ์ วิหกเพลิงเฟิ่งหวงสามสีส่งเสียงกรีดร้องโหยหวนก่อนที่ร่างของมันจะถูกประกายแสงสีทองบดขยี้จนสูญสลายไปอย่างสมบูรณ์ ร่างของนักพรตเหอซานลอยละลิ้วหมุนตลบออกมาอย่างน่าอัศจรรย์ท่ามกลางคลื่นพลังผันผวนรูอี้สีเขียวมรกตในมือก็ระเบิดเสียงดังออกมา ร่างของนักพรตเหอซานลอยกระเด็นไปไกลหลายลี้ก่อนกระแทกเข้ากับยอดเขาแห่งหนึ่งอย่างแรงจากนั้นร่างจึงตกลงสู่พื้นดินพร้อมกับเศษศิลาที่ปลิวว่อนกระจัดกระจายอยู่เต็มท้องฟ้า ตุ้มร่างอันใหญ่โตของวานรยักษ์ขนทองทิ้งตัวลงมาจากท้องฟ้าและร่อนลงตรงหน้านักพรตเหอซานในจุดที่ไม่ไกลนักพื้นดินสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงเศษศิลาปลิวกระเด็นกระเซ็นกระสายเท้ายักษ์คู่หนึ่งก้าวออกมาจากหลุมขนาดใหญ่สองหลุม วานรยักษ์ก้มศีรษะต่ำลงม่านตาสีทองฉายแววเย็นชายะเยียบจ้องมองไปที่ร่างอ้วนท้วนบนพื้น สหายนักพรตหานไม่ผู้อาวุโสหานได้โปรดฟังคำอธิบายของข้าสักครู่เรื่องต่างๆไม่ได้เป็นอย่างที่ท่านคิด นักพรตเหอซานตกใจกลัวจนวิญญาณแทบหลุดลอยออกจากร่างเมื่อเห็นว่าวานรยักษ์ไม่ได้สังหารตนเองในทันทีจึงรีบเอ่ยปากออกมา ในเวลานี้นักพรตเหอซานรู้สึกเสียใจอย่างไม่มีที่สิ้นสุดถ้ารู้ล่วงหน้าว่าเรื่องจะเป็นเช่นนี้หลังจากที่หลบหนีออกมาจากห้วงมิติได้แล้วตนเองควรรีบหลบหนีออกจากอารามจิ้งหยวนในทันทีถ้าเป็นเช่นนั้นก็ยังพอมีความหวังริบหรี่ที่จะรอดชีวิตอยู่บ้าง ในขณะนี้พลันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอย่างกระทันหัน มีเสียงสะท้อนก้องหลายเสียงดังขึ้นในอากาศจากจุดที่ห่างไกลเห็นได้ชัดว่ามาจากทิศทางของแท่นรวมดารา วานรยักษ์ขนทองเลิกคิ้วขึ้นและหันศีรษะไปมอง นักพรตเหอซานใจสั่นสะท้านรีบหันมองไปที่แท่นรวมดาราเช่นเดียวกัน เพียงเห็นยอดเขาทั้ง8ที่อยู่ใกล้กับแท่นรวมดาราเกิดการสั่นไหวแกว่งไกวไปมาจนเกิดเสียงดังกึกก้องยอดเขาทั้งหมดพลันแตกร้าวและพังทลายลงมาแท่งแสงทั้ง8ที่อยู่ด้านบนสลายหายไปในพริบตา ม่านแสงที่เป็นเขตอาคมขนาดใหญ่ที่แผ่ปกคลุมแท่นรวมดาราเอาไว้นั้นพลันสว่างขึ้นวาบหนึ่ง จากนั้นก็พังทลายลงไปในทันใด อย่างไรก็ตามพระจันทร์สีเงินดวงใหญ่เหนือแท่นรวมดารานั้นไม่เพียงแต่ไม่หายไปแต่กลับเปล่งแสงสว่างเจิดจ้ายิ่งกว่าดวงตะวันออกมา ทันใดนั้นพลันเกิดการสั่นสะเทือนขึ้นคลื่นพลังไร้รูปขุมหนึ่งกวาดซัดลงมาจากทั่วทุกทิศทางมวลอากาศว่างเปล่าในรัศมีหลายร้อยลี้พลันเกิดการผันผวนปั่นป่วนขึ้นอีกครั้งต้นไม้แตกหักเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยยอดเขาพังทลายถล่มลงมา จากนั้นรัศมีแสงที่แผ่ออกมาจากพื้นผิวของพระจันทร์สีเงินพลันหมุนหมู่นวลลงมาและควบรวมเข้าหากันอย่างรวดเร็วว่ากลายเป็นวังวนขนาดใหญ่หาที่เปรียบไม่ได้พื้นที่โดยระอบบางครั้งงอก็แปรเปลี่ยนเป็นสีแดงชาติบางครั้งก็แปรเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินเข้มแสงสีต่างๆพากันทยอยปรากฏขึ้นมาตามลำดับแสงหลากสีสันเหล่านี้ต่างควบรวมกันและกันอย่างคลุมเครือมวลอากาศก็เกิดการสั่นสะเทือนขึ้นมาอย่างรุนแรง บรรดาศิษย์ของอารามจิ้งหยวนที่อยู่โดยรอบต่างพากันมองดูปรากฏการณ์บนท้องฟ้าด้วยอาการนิ่งอึ้งตะลึงงันไร้สรรพสำเนียงใดๆวานรยักษ์ขนทองมองไปที่วังวนใหญ่ยักษ์ในอากาศแสงสีฟ้าในดวงตากับพริบวูบวาบทันใดนั้นวานรยักษ์พลันเอื้อมมือคว้าไปในอากาศแรงดึงดูดมหาศาลขุมหนึ่งแผ่พุ่งออกไป ไว้ชีวิตนักพรตเหอซานร้องตะโกนออกมาคำหนึ่งคล้ายคิดดิ้นรนแต่ไร้เรี่ยวแรงต่อต้านขัดขืนจึงถูกดูดเข้าไปอยู่ในกำมือของวานรยักษ์ได้อย่างง่ายดาย วานรยักษ์อ้าปากพ่นวิหกเพลิงสีเงินตัวหนึ่งออกมานั่นคือวิหกเพลิงจิงเหยียนวิหกเพลิงแปลงร่างกลายเป็นเชือกเพลิงสีเงินเส้นหนึ่งในพริบตาจากนั้นจึงพันรัดรอบร่างของนักพรตเหอซานหลายรอบอย่างรวดเร็วราวกับสายฟ้า จากนั้นวานรยักษ์สะบัดมือคราหนึ่งเหวี่ยงนักพรตเหอซานออกไปแล้วจึงหันร่างมองไปที่วังวนมิดบนอากาศอีกครั้งด้วยใบหน้าเคร่งขรึมจริงจัง นักพรตเหอซานถูกเหวี่ยงลงบนพื้นอย่างแรงจนรู้สึกมึนงงจนตาพร่าพราย นอกจากนี้นักพรตเหอซานยังสัมผัสได้ถึงพลังเพลิงอันน่าสะพรึงกลัวที่แฝงอยู่ในเชือกเพลิงสีเงินนั้นพลันรู้สึกหนาวสะท้านในใจจึงได้แต่นอนลงอย่างเชื่อฟังอยู่ด้านข้างอย่างไม่มีทางเลือกอีกทั้งยังไม่กล้าขยับกายแม้แต่น้อยเพื่อไม่ให้เป็นการยั่วยุโทสะของอีกฝ่าย จบตอนที่69